สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมพุทธิธัญจันมานะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดระยองนะครับที่จังหวัดระยองครับขึ้นชื่อในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขานะครับผลไม้น้ำตกนะครับแหล่งท่องเที่ยวมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะโฟกัสนะครับเน้นไปที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่อุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับซึ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเกาะแก่งที่น่าสนใจเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจในเรื่องของการดำน้ำดูปะการังนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะนำท่านผู้ชมไปดูเกาะไหนบ้างแล้วในหมู่เกาะที่เป็นหมู่เกาะบริวารของหมู่เกาะเสม็ดนะฮะของเสม็ดเนี่ยนอกจากเสม็ดแล้วมีเกาะอะไรเดี๋ยวมีเฉลยในวันนี้ครับไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณธนิตจันทเดชนะครับท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับในวันนี้นะครับมีโอกาสมาดูในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพเนี่ยในด้านการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในความรับผิดชอบของอุทยานเองครับท่านหัวหน้าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่ามีความเขตความรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก่อนอื่นก็ขอเล่าที่มาที่ไปสักนิดหน่อยให้ฟังนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนี่เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งทางบกและทางน้ำ นับเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 34 ของประเทศ พื้นที่อุทยานรับผิดชอบมีเนื้อที่ทั้งหมดนี่ 81,875 ไร่ ซึ่งจะแบ่งเป็นพื้นดินเพียง 6,250 ไร่
ครับ
อีก อีก 71,000 กว่าไร่นี้เป็นพื้นน้ำทะเลนะครับน้ำทะเล ก็อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่บนชายฝั่งคือ เขาแหลมหญ้า
ครับ
นะครับผมเขาแหลมหญ้าก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่สุดยอดที่สุดคือดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่ตรงแหลมหญ้าเลยนะครับก็จะมีสะพานตรงท่าเรือ
ครับ ครับ
ไว้ให้ดูนะครับก็จะมีหมู่ปลาต่างๆมากมายรวมทั้งปะการังด้วยส่วนหมู่เกาะเสม็ดจะมีเนื้อที่อยู่ 4,200 ไร่ แล้วเกาะเสม็ดนี้จะเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีหาดทรายแก้วที่สวยงามหาดทรายแก้วเป็นหลักแล้วก็หาดรองๆลงมาอีกอ่าวทั้งหมดประมาณ 8-9 อ่าวนะครับ
ครับ
อ่าวหลักๆก็คืออ่าวหาดทรายแก้วอ่าววงเดือนอ่าวไผ่ นะครับอ่าวพวกนี้อ่าวพุทราอ่าวทับทิม
ครับ
นะครับอ่าวปะการังครับเกาะบริวารของเกาะเสม็ด ที่เปิดให้ท่องเที่ยว
ครับ
ที่ดีที่สุดก็คือเกาะทะลุแล้วก็เกาะกุดี สองเกาะนี้จะเปิดให้เข้าไปให้นักเที่ยวได้ท่องเที่ยวได้นะครับผมส่วนอีกประมาณ5เกาะนี้ก็จะเป็นเกาะเล็กเป็นเกาะปิด ก็ ไม่ให้เข้าไปท่องเที่ยวเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับเกาะทะลุมีความโดดเด่นในด้าน ศักยภาพของหาดทรายที่สวยงามแล้วก็มี สัตว์ที่น่าสนใจก็คือค้างคาวแม่ไก่จะอยู่ที่นั่นครับก็จะมีนกนางนวลด้วยและก็เป็นแหล่งดำน้ำดูปะการัง ที่สวยงามพร้อมทั้งปลาต่างๆอย่างดีนะครับ
ครับ
ส่วนเกาะกุดีเราก็จะมีบ้านพักอยู่5หลังซึ่งขณะนี้ก็ มันก็ตามสภาพตามกาลเวลาครับเราก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นตามอายุการใช้งานปัญหาของเกาะของเราก็คือขาดน้ำจืด ซึ่งนักท่องเที่ยวถ้าพักตรงที่เกาะกุดีนี้ก็จะ มีเวลาจำกัดก็คือไฟปั่น ได้แค่4 ทุ่ม
ครับ
นะครับปั่น4 ทุ่มส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำจืดที่ขนมาจากฝั่งด้วยก็จะมี จำกัดนะครับก็เปิดให้ใช้ช่วงเช้าช่วงเดียวแล้วก็ช่วงเย็นช่วงเดียวก็ตามนี้นะครับผมแต่ก็จะมีหาดทรายที่สวยงามเหมือนกันของเกาะกุดีนะครับผม
แสดงว่าจุดสำคัญหลักๆของทั้งสองเกาะเนี้คือเรื่องของปะการัง
ครับผม
ใช่ไหมฮะที่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมเยียนกันเป็นประจำครับแล้วทีนี้ในการที่จะมาเข้าชมในพื้นที่เนี่ยครับต้องมีปฏิบัติยังไงบ้างครับหัวหน้าครับ
มาตลอดนะครับผมครับ อ๋อก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของอุทยานนะครับ
ครับ
การผ่านเข้ามาอุทยานก็เสียค่าธรรมเนียมในการผ่านเข้าอุทยานซึ่งถ้าจะเป็นคนไทยก็ท่านละ40 บาทนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็เป็นท่านละ20 บาทเองนะครับซึ่งข้อตกลงนี้ก็ถึงวันที่ปีใหม่นะครับครับซึ่งปีใหม่ปีนี้นี่สำหรับชาวไทยก็ เข้ามาท่องเที่ยวได้ฟรีในวันปีใหม่นะครับเฉพาะชาวไทยนะครับ
ฟรีเลย ช่วงปีใหม่นะครับ <laughs> เฉพาะชาวไทย
ส่วนชาวต่างชาติก็ปกตินะครับท่านละ200 บาททุกวันไม่มีการเว้นวันอะไรนะครับผม
หนึ่งใบที่เที่ยวได้ทุกเกาะเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับหนึ่งใบไปได้ทุกเกาะครับผม
อืม
หนึ่งใบไปได้ทุกเกาะ
แล้วทีนี้ครับในเรื่องของ การช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะว่าแน่นอนนะครับในอนาคตเนี่ยปลายปีนะครับคือปี 59 เนี่ยเปิด AEC แล้วที่เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่มาท่องเที่ยวนี่เยอะอยู่แล้วทั้งชาวต่างชาติก็ดีนะครับในสัญชาติต่างๆทางโซนยุโรปโซนเอเชียนะครับก็มาแล้วในอนาคตเนี่ยโซนเอเชียน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะเป็น AEC ด้วยตรงนี้ครับท่านหัวหน้าเตรียมที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้าง
ครับ เราก็ต้องใช้มาตรการเตรียมความพร้อม
ครับ
ในการรองรับนักเที่ยวต่างๆอย่างเช่นปรับปรุงดูแลด้านความสะอาดด้านบ้านพักรวมทั้งปัญหาที่มีอยู่ต่างๆนี้เรื่อง ไอ้ขยะน้ำเสียอะไรซึ่งอันนี้เป็นปัญหาหลักและปัญหาใหญ่ของเกาะเสม็ดซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้ได้มี คณะคสช.ได้เข้ามาช่วยจัดระเบียบนะครับวันนี้เพิ่งประชุมกันเสร็จพอดีแล้วครับเป็นการเริ่ม ดำเนินการลงไปติดตามให้เวลาอีก7 วัน ก็จะเริ่มชายหาดที่ ลุกล้ำพื้นที่ไม่มีทางเดินในทะเลแล้วก็จะให้ช่วยกันถอยออกมา เบื้องต้น ยึดตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่และให้ถอยเข้ามาให้ยื่นออกไปได้แค่5 เมตรอันนี้โดยอนุโลมนะครับจากเตียงผ้าใบที่เคยมี อยู่เต็มหน้าชายหาดไม่มีทางเดินแล้วก็จะจัดให้เหลืออยู่2 แถวเราก็จะมีพื้นที่ให้นักเที่ยวได้เดินเล่นได้ชม มีพื้นที่ให้ ทุกท่าน นะครับได้เดินซึ่งไฮไลท์หลักของเราก็คือหาดทรายแก้วเนี่ยจะสวยงามเพราะฉะนั้นเราคืนพื้นที่ตรงนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นผลงานของคสช.ครั้งสำคัญนะครับรวมทั้งทางลงอุทยานทางลงหาดทรายแก้วด้วยแล้วก็จะเปิดพื้นที่ให้มันโล่งขึ้น หรือหลังโครงหลังคาหรืออะไรอีก ออกไปตามข้อตกลงกันที่ตกลงกันในวันนี้ ซึ่ง ประชาชนและผู้ประกอบการเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือกับการจัดระเบียบของคณะคสช.ในครั้งนี้ ซึ่งคสช.เข้ามาจัดระเบียบในวันนี้นี่จะมีอยู่ด้วยกัน5 ฝ่ายเป็นหลักและบวกหน่วยงานส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องประมาณ10 หน่วยงาน นะครับทุกอย่างจะมาบูรณาการกันนะครับคสช.อุทยานแห่งชาติ พลทหารมทบ14ที่ชลบุรีแล้วก็กองรบหลักก็คือกองพันทหารราบที่6ที่ใกล้ๆนี้นะครับผมแล้วฝ่ายปกครองอบต.นะครับและตำรวจนะครับที่ร่วมมือกันในการจัดระเบียบในครั้งนี้ครับ
ครับแล้วทีนี้ครับอยากให้ท่านหัวหน้าฝากถึงนักท่องเที่ยวหน่อยละกันในการที่จะเชิญชวนมาท่องเที่ยวนะครับเพชรเม็ดงามของจังหวัดระยองและของภาคตะวันออกครับ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพชรเม็ดงามของภาคตะวันออกก็คือเกาะเสม็ดนะครับ เราเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงในระดับต้นๆของประเทศและเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศให้มาเที่ยวที่เกาะเสม็ดเยอะๆนะครับเกาะเสม็ดยินดีต้อนรับนะครับเป็นเกาะเจ้าพิสดารนะตำนานของนางเงือกพระอภัยมณีนะครับเชิญมาเที่ยวครับผม
ครับผมต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้ามากนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตหัวหน้าครับไปดูตามเกาะต่างๆนะครับนัดเรือไว้แล้วด้วยนะครับว่าสวยยังไงนะครับจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพจริงๆนะครับนอกจากที่ท่านหัวหน้าเล่านะครับต้องขอบคุณท่านหัวหน้ามากนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นพื้นที่บนเกาะเสม็ดส่วนหนึ่งนะครับเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่การดูแลของทางอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดด้วยนะครับนี่คืออ่าวพร้าว เป็นอ่าวที่เคยประสบปัญหานะครับด้านสิ่งแวดล้อม เป็นช่วงหนึ่งนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ มีความสวยงาม เช่นเดิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในหลายๆอ่าวจริงๆเกาะเสม็ดเนี่ยมีหลายอ่าวมากนะครับ ความสวยงามถ้าเป็นหลักๆจริงๆก็จะเป็นหาดทรายแก้วนี่แหละครับ หาดทรายแก้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของจุดที่คนจะมาแล้วเจอก่อนนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆหาดนะครับที่ มีความสวยงามของเกาะเสม็ดนะครับแต่ณจุดนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางเริ่มตั้งแต่อ่าวพร้าวนี่นะครับไปยัง หมู่เกาะต่างๆนะครับที่อยู่ในความดูแลของทางอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะทะลุนะครับซึ่งเป็นเกาะบริวารของ เกาะเสม็ดนะครับที่อยู่ในหมู่เกาะเสม็ดซึ่งในส่วนของพื้นที่เกาะทะลุเนี่ยมีพื้นที่อยู่คร่าวๆเนี่ยประมาณ69ไร่นะครับที่นี่ก็จะมีป่าไม้เบญจพรรณนะครับหลากหลายรวมถึงในเรื่องของความสวยนะครับของหาดทรายนะครับนี่ครับท่านผู้ชมปั๊บ นี่ครับไม่ธรรมดา ดูครับความละเอียดของทรายนะครับที่นี่ โอเคเลยครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าดูทางด้านหลังไปนะครับก็คือจะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทาง เรียกว่ามาดำน้ำดูปะการังนะครับในแถวนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวการดำน้ำก็จะเป็นแบบสกูบ้านะครับก็จะดำผิวน้ำนะครับเพื่อที่ดูปะการังที่อยู่ในบริเวณนี้ นอกจากนี้นะครับจุดนี้จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งนี้นะฮะก็คือในเรื่องของ จุดที่เขาเรียกว่า ทะลุ ที่มาที่ไปของคำว่าเกาะทะลุครับจะอยู่อีกด้านหนึ่งของทาง เกาะนะครับซึ่งจริงๆถ้าเรานั่งเรือเนี่ยมาจากทางฝั่งระยองเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่าเป็นเกาะทะลุเป็นพื้นที่ที่มีการทะลุของเกาะนะฮะ มี การเล่าขานสืบต่อกันมานะครับว่า เป็นจินตนาการของท่านสุนทรภู่ ที่ผ่านมาในบริเวณนี้นะครับแล้วก็เห็นเกาะแห่งนี้ก็มีการจินตนาการไปนะครับ ว่าเกาะแห่งนี้ก็คือเป็นที่อยู่ของนางยักษ์นะครับ แล้วก็สินสมุทรนะครับ ซึ่งเป็นลูกของนางยักษ์กับพระอภัยมณีนะครับ ก็อยากจะหนีไปเที่ยวก็เลยแหวกตรงนี้ออกเลยกลายเป็นช่องทะลุเลย ก็เลยเป็นที่มาของเกาะทะลุนะครับ เป็นความเชื่อของคนในสมัยโบราณ แต่ที่นี่แน่นะครับว่าที่นี่นะครับ นอกจากจะมีความสวยงามทางธรรมชาติแล้วนะครับ มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้ว ที่สำคัญเลยคือเป็นที่วางไข่นะครับของเต่าทะเลหรือว่าเต่าตะหนุนี่แหละครับ ซึ่งในพื้นที่แห่งนี้ จะมีโซนที่เขาดูแลไว้ในส่วนของทางอุทยานนะครับ ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เฉพาะนะฮะอาจจะไม่เปิดให้คนเข้าไปเที่ยวนะครับ แล้วก็จะเป็นที่วางไข่ของเต่าทะเล ก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ในการที่จะเรียกได้ว่าเพิ่มปริมาณนะครับ หรือว่าเป็นการสืบพันธุ์นะครับ ของสัตว์ทะเลนั่นก็คือเจ้าเต่าทะเลนั่นเองครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้ครับแหมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเวลานี้เหมาะมากๆครับบ่ายๆนะครับเหมาะกับการดำน้ำมาก ท่านผู้ชมครับในการที่เราจะมาเที่ยวดำน้ำหรือว่ามาสัมผัสบรรยากาศที่เกาะทะลุแห่งนี้นะครับ ก็สามารถมาได้หลายวิธีนะครับ อาจจะติดต่อกับทางอุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดหรือว่าจะเป็น บริษัทเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลเพ นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ในการที่จะ เช่าเรือนะครับ เหมาลำมา เรียกได้ว่า มาดำน้ำที่นี่มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ ส่วนค่าบริการโดยทั่วไปก็จะเป็นการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ตามหลักเกณฑ์ตามประกาศของอุทยานนะครับ ก็คือเก็บเงินเข้าหลวงนะครับ ก็ในราคาที่ปกตินะครับ ก็ไม่ได้แพงกว่าที่อื่น หรือว่าพื้นที่อื่นแต่อย่างใดแต่สิ่งหนึ่งที่จะสัมผัสได้ก็คือในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็เหมือนการตัดขาดนะฮะจากโลกจากแสงสี ถ้ามองด้านหลังอ่ะท่านผู้ชม มีความเจริญตึก เยอะมากนะครับ ที่เราเห็นแต่ที่นี่ โอ้คนละเรื่องเลยครับ และความสวยงามอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสีสันที่นี่ก็จะเป็นอย่างพวกนี้ครับ หินสีนะครับ ความสวยงาม ถามว่าที่นี่พักค้างคืนได้ไหมได้นะครับ แต่บอกท่านผู้ชมก่อนว่า ไม่มีไฟฟ้า นะครับ สามารถที่จะแจ้งกับทางอุทยานนะครับ ไม่มี <laughs> ไฟฟ้าที่จะใช้ แต่เราถ้าจะนอนก็ได้ครับ ไฟฟ้าปิดเปิดปิดเป็นเวลานะครับ อาจจะมีให้ใช้ได้เป็นตะเกียงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางนะครับ อีกหนึ่งช่องทางเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ที่เรียกได้ว่ามาซึมซับบรรยากาศแบบเงียบสงบนะครับ แบบพักผ่อนแบบจริง ๆ นะครับและที่นี่ก็อย่างที่บอกคือว่า แม่ยิ่งเปิด AEC นะผมว่าจะอาจไปจุดหนึ่งในการที่จะมีนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็มีทั้งฝรั่งทั้ง ชาวจีนชาวเกาหลีนะครับก็มาท่องเที่ยวที่นี่กันเป็นจำนวนเยอะครับ สวยจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับที่เกาะกูดีแห่งนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเกาะบริวารนะครับของเกาะเสม็ดนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดเช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่แห่งนี้ก็มีความหลากหลายนะครับที่น่าสนใจทางระบบนิเวศนะครับรวมถึงทางธรรมชาติด้วยนะครับจะมี เรียกได้ว่าจุดที่เป็น point นะครับหรือว่าเป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยมาชมนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคำบอกเล่าอีกเหมือนกันในเรื่องของนิยายพระอภัยมณีของท่านสุนทรภู่นะครับที่นี่ก็จะมีทั้งในเรื่องของถ้ำฤาษี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่เกี่ยวเนื่องกับตัวละครในนิยายนะครับที่นี่เขาว่าเป็นตรงนี้เป็นเกาะแก้วพิสดาร นะครับ แล้วถ้าเกิดดูมุมสูงเนี่ยตามแผนที่เขาบอกว่าเกาะแห่งนี้จะคล้ายกับ ประเทศ อินเดีย แม่จะท้ายอินเดียครับรูปทรงของเกาะนะครับแล้วก็ในส่วนของการให้บริการที่นี่ก็เหมือนกันครับค่าบริการก็คือจะเป็นอัตราค่าธรรมเนียมเพียงเท่านั้นซึ่งจริงๆเนี่ยการซื้อบัตรเนี่ย1ใบเนี่ยเที่ยวได้หมดนะครับใน1วันนะครับสำหรับการให้บริการทางอุทยานนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นเกาะนี้ทีซื้อ1ทีไม่ใช่นะครับถ้าเราไปขึ้นที่เกาะที่เป็นบริวารต่างๆของเกาะเสม็ดเนี่ย จ่ายครั้งเดียวครับแล้วก็เที่ยวได้ ทุกเกาะที่อยู่ในเครือข่ายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถือว่าที่ว่าเป็นเกาะบริวารนะครับแล้วก็การให้บริการเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือมีบ้านพักด้วยนะครับที่นี่นะครับคืนก็เรทตามราชการนะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของ บริการกางเต็นท์นะฮะคล้ายๆกับที่ เกาะที่เราไปเมื่อสักครู่คือเกาะทะลุนะครับ ความสวยงามก็ไม่แพ้กันนะครับที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนั้นนิยมที่จะมาดำน้ำดูปะการังด้วยเช่นกันแต่ที่นี่อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ จุดความน่าสนใจในเรื่องของผาหินนะครับลักษณะภูมิประเทศที่มันแตกต่างกันไปเลยทำให้ที่นี่ค่อนข้างมีความหลากหลายแล้วก็สวยงามครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือเกาะขามนะครับ เป็นหนึ่งในเกาะบริวารเช่นเดียวกันนะครับของ หมู่เกาะเสม็ดนะครับส่วนตรงนี้ด้านหน้าอยู่นะครับที่เห็นนี่นะครับด้านหน้าท่านผู้ชมเป็นเกาะกรวยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันซีนนะครับสำหรับเกาะสองเกาะนี้ถ้าในช่วงที่น้ำลดนะครับ จะเป็นทะเลแหวกนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเดินข้ามได้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ไม่มีเจ้าหน้าที่อุทยานประจำอยู่นะครับแต่การท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นในเรื่องของการดำน้ำดูปะการังนะครับเช่นเดียวกันความอุดมสมบูรณ์ก็มีเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มีความสวยงามนะครับดูสิครับสีของทะเลนะครับ โอ้โห สวยจริงครับไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ ท่านผู้ชมครับและปิดท้ายรายการวันนี้นะครับที่หาดทรายแก้วนะครับหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของหมู่เกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับว่ามีความสวยงามนะครับแล้วก็หาดทรายเนี่ยโอ้โหงามไปจรดตรงนู้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของการท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดแห่งนี้และของจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมวุฒินันท์จะมาลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ